ต้องมีผู้กำกับสักนิดนึงฮะ
อันนี้คือเป็นแบบว่าเหมือนแบบละครคุณจะทำเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณคือประธานบริษัท นะฮะ แต่คุณมาปลอมตัวเพื่อที่จะมาดูคนคนนี้ที่เขามายักยอกเงินในบริษัทของเรา 5 4 3 2 action
นี่อย่าพนักงานใหม่ ใครใช้แกทำสีผมฮะ
หนูขอโทษพี่หนูขอโอกาสให้
แล้วแต่งตัวอะไรมาแบบนี้เนี่ย ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
หนูไม่มีตังค์กินข้าวแล้วทุกวันนี้หนูต้องเลี้ยงคุณยาย คุณยาย
คุณยาย คุณยาย คุณยาย นั่งคุณยายนั่งคุณยายนั่ง
น้องขอโอกาสได้ปะ
ขอ
นี่ยายแกเหรอ
ใช่
เชดหัวออกไป
ใจเย็นๆนะ นี่ฉันเมื่อยปากมากนะ
ยายนั่งก่อนเลยค่ะ
นี่หลานฉันเอง
จะเคลียร์ให้ ขอโอกาส
ดอลลี่วงกลมดอลลี่วงกลม
ตอนนี้หนูไม่มีตังค์ที่จะกินข้าวแล้วหนูไม่เข้าใจทุกวันนี้หนูยังทำใจไม่ได้
ผมไล่คุณออก
ซูมซูมเข้าใกล้ๆซูม
ความจริงแล้ว ฉันคือประธานบริษัท
ขาด